สวัสดีครับพบกับผมหมูนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา พามาสกรีนเสื้อเป็นเสื้อ งานเกษียณนะครับก็มาดูเลยนะครับ จะเป็นเสื้องานเกษียณเรียกว่างาน Sublimation นะครับตอนนี้จะเป็น เนื้อผ้า TK Polyester นะครับหรือว่าเป็น Polyester นะครับอันนี้เป็นตัวที่สกรีนเสร็จแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็คือจะมีเสื้อเปล่านะครับเสื้อเปล่าแบบนี้เสื้อเปล่าผ้า TK แบบนี้แล้วก็เป็นกระดาษซับนะครับ เป็นกระดาษซับแบบหนึ่งที่เราออกแบบแล้วเราก็ปริ้นลาย ไว้แล้วนะครับเป็นกระดาษซับเฉพาะทางนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องรีดร้อนนะครับ เป็นเครื่องอันนี้จะเป็นเครื่องรีดร้อน2หัวนะครับที่ สามารถ เป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับก็คือตั้งอุณหภูมิเวลานะครับ แล้วก็เวลาถึงเวลาก็จะเครื่องก็จะดีดลงขึ้นมาเองขึ้นลงเองนะครับ อันนี้ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาเปิดดูกันเลย อันนี้ผมรีดด้วยความร้อนที่แบบ190 องศานะครับกับอีก45 วินะครับ ก็จะได้ งานแบบนี้นะครับงาน Sublimation ข้อดีก็คือสีจะซึมลงเข้ากับเนื้อผ้าเลยนะครับ แล้วก็ผ้า TK ก็จะไม่ ผ้าก็จะไม่ยับนะครับเวลาซักเสร็จ สำหรับใครที่ชอบแบบผ้าไม่ยับก็คือแบบซักเสร็จมาไม่ต้องรีดอะไรแบบนี้นะครับก็ ใส่ได้เลยมาทำตัวต่อไปกัน ผมหาที่วางกล้องก่อน ทีนี้ โอเค นี้ผมก็จะปู เสื้อลงบนโต๊ะแบบนี้นะครับ แล้วก็วางกระดาษซับที่เราปริ้นมานะครับวาง นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เครื่องนี้ก็ จะนับถอยหลังนะครับผมตั้งไว้40วิ ก็จะนับถอยหลังจนถึง ศูนย์นะครับเครื่องก็จะ ยกขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจำนวน ที่ผมรีดไปนะครับก็คือ11ตัว เครื่อง นี่คือเสร็จแล้ว มาฝั่งนี้ต่อ นี่ เรียบร้อยนะครับเสื้อ1ตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ การพิมพ์เสื้อด้วยงาน Sublimation นะครับอันนี้จะเป็นลาย เสื้อเกษียณนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับถ้าใครสนใจก็หรือว่าอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกข้อความเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ